ข่าวทรัมป์อาจจะแบนอีก 36 ใช้อาจจะนะคะ อีก 36 ประเทศห้ามเดินทางเข้าสหรัฐนะคะ
อาจนะอาจยังไม่ official และ1ใน 36 ประเทศที่อาจจะถูกสหรัฐอเมริกา
ก็คือ
แบนคือกัมพูชาด้วยนะฮะ
มีหลายประเทศเลยนะคะ มีแองโกลา มีคองโก วานูอาตูอะไร ซิมบับเว หนึ่งในนั้นมีกัมพูชา เรากำลังจะสื่ออะไรวะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมในประเทศหลายๆประเทศที่ประกาศออกมาในล็อตที่2เนี้ย
เอาจริงขอบบ้านเรานี่โดนไปหมด
อันไม่รู้จักเลยจิ้มไม่ได้ในแผนที่เลยนะ
กาน่าเรารู้จัก
เซาตูเมและปรินซิปีนี่คือครั้งแรกที่ได้ยินชื่อประเทศนี้เลยอะ
เฮ้ย ภูฏานไม่น่า
เซาตูเมและปรินซิปี
ทำไมภูฏานโดนอะ
ภูฏานมีปัญหา
เรื่องทิเบตเหรอ
เรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรกันต่างๆเยอะมากฮะ
เนี่ย คือเอาจริงๆ ถ้าจะมองจากมุมนี้ เรายังถือว่าเป็นประเทศที่
เธอเคยได้ยินประเทศชื่อแคปเวิร์ดเหรอไม่เคยเลยอะไรคือแคปเวิร์ด
ไม่ อันนี้ไม่เคย ซูดานรู้จัก เซเนกัลรู้จัก ซีเรียรู้จัก แทนซาเนียรู้จัก เซาตูเม
โอ้โหไม่รู้จักประเทศเยอะมากเลยเนาะ
เซนต์ลูเซียรู้จัก
เซนต์คิตแอนด์เนวิสนี่ครั้งแรกเลยนะที่พี่เคยได้ยินชื่อประเทศเนี้ยเอ๊ะเวลาหยิบหนังสือมาที่มันมีธงชาติก็ไม่เคยเห็นผ่านประเทศนี้นะ
คล้ายๆ ว่ามันแอฟริกาปะแถวแถวแถบนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยอะ
ดูคล้ายส้ม
มอริเตเนียเนี่ยเคยได้ยินเหรออันไม่เคยได้ยินอ่ะอันรู้จักมอริเชียสเงี้ย
มา แต่ที่เหลือ แต่ที่เหลือเราได้ยินนะ
แต่มอริเตเนียอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่ที่เหลือเราได้ยินนะ กัมพูชา แคเมรูน คองโก โดมินิกา เอธิโอเปีย
ไนเจอร์นี่ไม่เคยเลยนะพี่อันก็ไม่เคยได้ยินไนเจอร์ประเทศไนเจอร์อีกประเทศหนึ่งนะประเทศจิบูตี
อันนี้ไม่เคย อันนี้ก็ไม่เคย
นี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะนี่เกือบ10ประเทศแล้วนะที่ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
เบนิน
เบนินไม่เคยได้ยิน
แต่หลายประเทศเราก็จะคุ้น ไม่แต่ทั้งหมดคือ คุณจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่เขาประกาศมา แล้วก็จากลาว แล้วก็บางส่วนของลาวใช่ไหมจำได้ไหมแล้วก็มีพม่าใช่ไหม
ครับ
เรายังเป็นแถบประเทศนี้ที่เรายังรอดอยู่นะ
อัน
ถูกไหม
จริงเราไม่ควรโดนผมว่าเราไม่ควรโดน
เราไม่ เรายังรอดอยู่ เรายังรอดอยู่
อันนี้ไม่ได้หลงตัวเองนะแต่ผมว่าเราห่างไกล
คือ แต่เราประมาทไม่ได้
ครับผม
คือถ้าการเจรจาใดๆ หรือทุกอย่างมันมีผลมันต้องระวังมันมีหลายอย่างว่าเราไปทำอะไรไว้ด้วยหรือเปล่า
Green Morning Show.